สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ กับวันอังคารนะ จันทร์นะคะ วันนี้วันพุธ <laughs> สวัสดีค่ะ กับวันนี้วันพุธนะคะ กลางสัปดาห์กันแล้วนะคะ ก็มาเจอเจอกับเราที่นี่ค่ะ King ไอ ที Network Network ดีๆไม่ได้ที่นี่แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับตัว Wi-Fi Range Extender อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอในส่วนของ Wi-Fi Range Extender Netgear นะคะ วันนี้ยังอยู่ในส่วนของ Range Extender อยู่ตัวนี้น่ารักมากค่ะ ใช้งานง่าย ขนาดพอเหมาะมือนะคะ ตัวนี้อ่านี่ค่ะ มีช่องระบายอากาศเรียบร้อย รุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า อี เอ็กซ์ หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะ เป็น Wi-Fi Range Extender เป็นตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ให้กว้างขึ้นไปในพื้นที่ที่สัญญาณอ่อน หรือเป็นการทวนสัญญาณจากตัวต้นทางไปยังปลายทางนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย นะคะ สามารถรองรับได้ สอง ย่านความถี่เช่นเคยค่ะ ตัวนี้เป็น เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย รองรับ สอง ย่านความถี่คือย่าน สองจุดสี่ และย่าน ห้าจี ค่ะ ย่าน สองจุดสี่ เขาทำงานมีความเร็วอยู่ที่ สามร้อย เมกะบิต per sec ส่วนย่าน ห้าจี นะคะ มีความเร็วในการ speed อินเทอร์เน็ตหรือรับ Wi-Fi ทวนสัญญาณ Wi-Fi ไปเนี่ย ความเร็วอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบเจ็ด เมกะบิต per sec ค่ะ มาดูที่ตัว body สินค้าใกล้ๆเลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ Netgear ค่ะ นี่ ด้านหน้ามีแถบไฟสถานะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟสถานะของ การทำงานต่างๆนะคะ อ่าด้านข้างมาพร้อมกับ ข้อมูลการติดต่อ Line แอดของ King ไอ ที ด้านหลังมาพร้อมกับวอยการรับประกันนะคะ รับประกัน สอง ปีเต็มจาก King ไอ ที รุ่นนี้เป็น wall plug นะคะ เป็นปลั๊กกลมค่ะ อ่า ด้านข้างนะคะ มีปุ่มด้วยกัน สาม ปุ่มนะคะ มีปุ่ม Reset ดับเบิลยู พี เอส แล้วก็ปุ่ม Power เปิดปิดอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ ด้านหลังมีช่องระบายอากาศเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็น เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย นะคะ สามารถรองรับ สอง ย่านความถี่อย่างที่เราแจ้งไปแล้วเบื้องต้นเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายค่ะ เขามีแผ่น driver ให้ Easy ในการติดตั้งมากและมีทีมงานจาก King ไอ ที นะคะ ศูนย์ King ไอ ที Hotline ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ไว้คอยบริการหลังบ้าน ช่วยบริการหรือช่วยให้คำแนะนำในการติดตั้งการใช้งานเมื่อถึง จุดปัญหาที่ลูกค้าไม่สามารถทำได้โทรหาเราค่ะ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า King ไอ ที ยินดีให้บริการค่ะ ตัวนี้นะคะทำงานง่าย มีประสิทธิภาพดีเยี่ยม เร็วแรงทะลุกันไปเลยทีเดียว ลดจุดอับสัญญาณได้ดีมากจริงๆนะคะ ตัวนี้ยอมรับได้เลยนะคะ ราคาพิเศษนะคะ จะขยับมาจากตัวเมื่อวาน เพราะว่าตัวเมื่อวานเนี่ยเขาเป็นรุ่นน้องเป็น เอ ซี เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้เป็น เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย ความเร็วและความแรง การขยายสัญญาณ Wi-Fi นั้นจะมีพื้นที่ที่กว้างมากขึ้น ราคาพิเศษในช่วงไลฟ์สดนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น จากปกติราคา จากปกติราคา สองพันสองร้อย บาทนะคะ จากปกติราคา สองพันสองร้อย บาท ในช่วงไลฟ์สด หนึ่ง ชั่วโมงนี้นะคะ ขออนุญาตแจ้งราคาพิเศษกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ราคาอยู่พิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ กับ Wi-Fi Range Extender เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย รองรับ สอง ย่านความถี่นะคะ ตัวนี้เป็นแบบวอลปลั๊กนะคะ ปลั๊กกลม รับประกัน สอง ปีเต็มจาก King ไอ ที ค่ะ ที่มีศูนย์บริการมากถึง ยี่สิบสอง สาขาทั่วประเทศนะคะ สองพันสองร้อย บาทวันนี้เราขออนุญาตไม่ปล่อยออกไปนะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับ Wi-Fi Range Extender รุ่น อี เอ็กซ์ หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ จ้า สุดยอดมากเลยนะคะตัวนี้ รับประกันคุณภาพคับคั่งแน่นอนสนใจสินค้าทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ สินค้าดีๆ ราคาดีๆ คุณภาพคับคั่งแบบนี้ต้องที่นี่เลยค่ะ King ไอ ที Network Network ดีๆมีได้ที่นี่นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Range Extender เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย รุ่น อี เอ็กซ์ หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ ค่ะ รองรับ สอง ย่านความถี่นะคะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อน เจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ